โรงเรียนบ้านแม่ปิง ขอต้อนรับคณะนิเทศกำกับติดตามความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านแม่ปิง อยู่ในกลุ่มของโรงเรียนปายมัชชิมา มีนายณัฐนันท์เรืองชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนครูผู้สอน สิบห้า คน จำนวนบุคลากรอื่นอีก สี่ คน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนระดับประถมวัย สิบเก้า คน ระดับประถมศึกษา เจ็ดสิบเอ็ด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบ คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนบ้านแม่ปิงมีจำนวนนักเรียนพักนอน ยี่สิบแปด คน ใช้แหล่งไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในสถานศึกษาที่สามารถใช้งานได้ ข้อ สองจุดหนึ่ง นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีสุขสู่คุณภาพอย่างยั่งยืน ประกอบด้วยสามมี สี่พร้อม หนึ่งสร้าง โดยสามมี ที่โรงเรียนได้มีการปฏิบัติและดำเนินการแล้ว หนึ่ง แผนปฏิบัติการประจำปี สอง การจัดเตรียมหนังสือเรียนและอุปกรณ์ทางการเรียน สาม การจัดเตรียมและดำเนินการของงบประมาณอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม สี่ พร้อม พร้อมเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านแม่ปิง ได้ดำเนินการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่สอง และได้ดำเนินการวางแผนการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการวางแผนและจัดทำแผนเผชิญเหตุ จัดห้องเรียนห้องปฏิบัติการอาคารและสถานที่ ได้อย่างเรียบร้อย สะอาดปลอดภัย มีความร่มรื่นสวยงามพร้อมใช้ และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และมีนักการภารโรงที่พร้อมในการสนับสนุนพัฒนาโรงเรียน พร้อมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดประชุมนักเรียน มีการจัดเตรียมและขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน พร้อมขับเคลื่อนนโยบายสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีแนวทางในการดำเนินการเพื่อรองรับการขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้มีการลดภาระจำเป็น การยกเลิกครูเวร มีการพัฒนาระบบสารสนเทศในโรงเรียน การจัดเก็บข้อมูล Google Drive และมีการปรับปรุงดูแลสุขา ตามนโยบาย สุขหาดีมีความสุข อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สร้าง สร้างความสุขให้กับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนมีแนวทางสร้างเสริมความสุข ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา และมีแนวทางเสริมสร้างความสุขให้กับนักเรียน และผู้ปกครองนักเรียน ผ่านการจัดกิจกรรมประจำปีที่ทางโรงเรียนได้วางแผนและจัดทำขึ้น ข้อ สองจุดสอง จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บูรณาการการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ รายการที่หนึ่งโรงเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ ทอผ้ากะเหรี่ยง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งกิจกรรมเด่น เศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมครู โคไฟสเต็ป หนึ่งโรงเรียนหนึ่งโครงงานนักเรียน โครงงานคุณธรรมสพท ข้อ สองจุดสาม จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการจุดเน้นที่รับรู้รับทราบมีแผนดำเนินการและดำเนินการแล้ว นโยบายที่หนึ่ง การส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต นโยบายที่สอง พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวการประเมินพิซซ่า และนโยบายที่ห้า การส่งเสริมใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการจัดการเรียนรู้และการบริหาร การบริหารงานทั้งสี่ด้าน ในโรงเรียนและการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถานศึกษา ด้านวิชาการ หนึ่ง การบริหารจัดการหลักสูตร สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สาม การใช้สื่อและเทคโนโลยี สี่ การส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม ห้า การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ หก การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เจ็ด การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน แปด การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เก้า จุดเน้น หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งกิจกรรมเด่นหนึ่งทักษะอาชีพหนึ่งนวัตกรรมครูหนึ่งโครงงานนักเรียน สิบ การจัดการเรียนรู้แบบเรียนรวม ด้านงานบริหารบุคคล หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา สอง ครูผู้สอน สาม ระบบการบริหารงานบุคลากร สี่ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านงบประมาณ หนึ่ง การบริหารงานโดยการใช้โรงเรียนเป็นฐานและการมีส่วนร่วม สอง การจัดทำแผนงบประมาณ และแผนปฏิบัติการการใช้จ่ายเงิน สาม มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ สี่ การบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ห้า การสร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต ด้านบริหารงานทั่วไป หนึ่ง การบริหารจัดการงานระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีทางการศึกษา สอง ด้านอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม และบรรยากาศในห้องเรียน สาม การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สี่ การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน ห้า ความสัมพันธ์ชุมชน ด้านการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษา สอง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม การดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ การประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ห้า การติดตามผลการดำเนินการ หก การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เจ็ด การดำเนินงานประกันชั้นเรียน โรงเรียนบ้านแม่ปิง ขอขอบพระคุณ คณะนิเทศกำกับติดตามความพร้อม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน แม่ปิงสกูปาย